หาปลายประสาทอักเสบอันนี้รู้สึกยังไงครับถึงไปหาหมอ
รู้สึกเนี่ยค่ะ ร้อนไปครึ่งนี้ค่ะ
ตั้งแต่หัวเข่าลงไป
ค่ะ
รู้สึกร้อน
ปวดแสบปวดร้อนค่ะ
ปวดแสบปวดร้อน
ค่ะ
เอ่อตอนแรกไปโดนอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
ไม่โดนค่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นเป็นมาเมื่อไหร่ฮะท่าน
ค่ะ เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วต้องรักษายังไงฮะ
ก็ทานยาค่ะ ทานยาค่ะ
ให้ทานยา
ค่ะ
อ่าฮะแล้วรักษาด้วยวิธีเดียว
คือทานยามาก่อนเริ่มแรกค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่หายก็กลับไปหาหมอใหม่ พอยาหมดก็ไปเอามาต่อเนื่อง
ทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ก็แล้วแต่คุณหมอจะจัดมาค่ะ
ไม่ไม่ครั้งแรกที่ที่ทานแล้วไม่หาย
ก็ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เอออาจารย์ครับโรคปลายประสาทอักเสบนี่ อาการที่ว่านี่มันมันเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายหรือเปล่าฮะ
เอ่อจริงๆมันจะเกิดขึ้นจากส่วนปลายก็คือปลายมือปลายเท้า แล้วก็ลามไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม อืมฮึ มีสาเหตุไหมครับ
เอ่อ สาเหตุก็อาจจะเกิดขาดสารอาหารบางอย่างนะคะ
อ๋อ
หรือได้รับพิษจากสารเคมี หรือ อย่างเราสูดหายใจเอาควันรถเข้าไปทุกวันทุกวันหรือไอระเหยอะไรบางอย่างหรือว่าฝุ่นละอองต่างๆมันก็จะมีอาจจะมีโลหะหนักอะไรปนเปื้อนอยู่
อืมอืม มลพิษ ครับ
พวกนี้มันจะทำให้เกิดปลายประสาทอักเสบได้นะคะหรือโรคบางโรคนะคะอย่างเบาหวาน
อืม
เอส แอล อี อะไรพวกนี้พวกนี้มันมีโรคอีกหลายโรคที่อาจจะทำให้เกิดปลายประสาทอักเสบได้
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งการอักเสบเนี่ยมันจะเริ่มจากปลายคือเขาบอกว่าอย่างถ้าเป็นที่มือก็เหมือนกับเราสวมถุงมือมันจะลามขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนสวมถุงมือ
อ๋อ
หรือถ้าเป็นจากเท้าก็เหมือนสวมถุงเท้ามันก็จะลามขึ้นมาเรื่อยๆคือคือมันจะ
มันจะมีความรู้สึกขยับขยับขึ้นมาเรื่อย
ค่ะมันจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลางคืน
ๆเพราะอะไรครับ
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เขาพบเนี่ยนะคะ ก็คือกลางคืนเนี่ยเราจะสังเกตได้ตอนกลางวันไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะกลางวันเราทำโน่นทำนี่เรามี activity อะไรเยอะมันเพราะฉะนั้นมันก็แบบลืมๆไปมั่ง
อื มอืม ครับ
แต่ว่าพอกลางคืนเนี่ยเรานอน หรือเรานั่งพักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มละ
ถ้าปล่อยไว้นาน
นะฮะ ปล่อยไว้นานๆไม่มีการรักษาถ้ามันเสื่อมหรือมันไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง
ๆอ๋อ
อาการควบคุมกล้ามเนื้อก็จะไม่ดีขึ้น
ครับ
ถ้าทิ้งไว้ทิ้งไว้ก็อาจจะเป็นแบบยกแขนไม่ขึ้นยกขาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมอืมนี่เป็นอาการหนึ่งที่ไม่หาย
ค่ะ
เรื้อรังมาตลอดแล้วกรดไหลย้อนมาตอนไหนฮะ
ค่ะ กรดไหลย้อนอะแบบว่า แบบว่าทานข้าว
ครับ
คือทำงานเย็บผ้าโหลใช่ไหมคะ
อืม
ทานข้าวคือไม่เป็นเวลา
ผมว่าไม่ได้เย็บเป็นโหลอะเย็บเป็นกุลุตเลยฮะ
<laughs> เย็บเป็นร้อยค่ะ
เออพอบอกเย็บเสื้อผ้าโหลเนี่ยไม่ได้เย็บสิบสองตัวนะฮะ
<laughs> เย็บเป็นร้อยค่ะคือมันแสบแสบแล้วเกิดอาการมันอย่างจะอาเจียนนะคะ
แสดงว่าทานอาหารไม่เป็นเวลา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะพอเวลาอยู่ในโรงงานเขาปล่อยเลิกก็ไม่เลิก
ถูกค่ะ ไม่ทำอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อทำอยู่ที่บ้านโอ้ยิ่งไม่กำหนดเวลาเลย
ค่ะ อยากได้เยอะค่ะ
แล้วทำยังไงฮะมันถึงจะหาย
ก็เพื่อนมาแนะนำ หมายถึงว่าเย็บผ้าแล้วเพื่อนมาแนะนำให้กินน้ำมังคุดกับสีเขียว
อืม ครับ อืม
ตอนแรกก็โอ๊ยไปมาเยอะแล้ว
เออ
ไม่เชื่อหรอก
เออด่ากลับไปด้วยสิผมว่าต้องมีอ่ะ
<laughs>
มีต้องมีแหละ
ใช่ค่ะ ไม่เชื่อเพื่อนก็ลองเฮ้อะลองกินก่อน
<laughs> เออ
หนึ่งซองก็แล้วกัน
แสดงว่าตอนแรกที่อยากหายคืออยากหายไอ้กรดไหลย้อน
ใช่
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยคือ ไม่คิดว่าจะหาย
ไม่สนใจมันละอะละมันเป็นไงก็ช่างมันสี่โมงเย็นเดี๋ยวฉันรู้ละฉันก็เตรียมตัวรับมัน
อ่ะ รับก็อยาก
กินเพื่อที่จะให้กรดไหลย้อนหายไหม
หายหายเพื่อจะให้กรดไหลย้อนหายเริ่มแรก
อ่าอยากหายกรดไหลย้อนอ่ะ
เพื่อนบอกว่ากินไปเลยแล้วก็สวยด้วย
อ๋อผมว่าอันหลังน่าจะมาก่อนนะ คราวหน้าถ้าจะแนะนำใครบอกว่าสวยก่อนเลยเนี่ยกินก่อนเลยนะฮะป่วยเอาไว้ที่หลัง
<laughs> เพื่อนบอกว่าสวยด้วยเนี่ยกินเหอะผิวพรรณสวยเปล่งปลั่ง
อืมอืม
อยู่ในบ้านก็สวยได้อืม
เออ
บอกกินเลยหนึ่งซองกับสีเขียวสองเม็ดตอนเช้า
น้ำมังคุด น้ำมังคุดวันละหนึ่งซอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีเขียวสองเม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้ว
ก็กินมาเรื่อยๆจนประมาณได้สักสองอาทิตย์หนูกินวันละสี่เม็ดนะสีเขียวอะเช้าสองก่อนนอนสอง
แล้วตอนเช้ามีน้ำมังคุด
ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่งด้วยแต่ทานต่อเนื่อง
ครึ่งหนึ่งค่ะ ทานต่อเนื่องมาประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เห็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ไม่แสบ
ผมว่าผอมแหละ
ไม่แสบ ไม่แสบหน้าอกค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เวลาเย็บผ้าก็จะไม่ค่อยปวดหลัง
เอ๊ะ มันจะเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับทำไมเร็วขนาดที่ว่าแค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปน้ำมังคุด ครึ่งซองกับแคปซูลสี่เม็ดต่อวัน
อะไรนะที่บอกว่า หายไปอันอาการแรกที่หายไป
กรด ไหลย้อน
กรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนกินสี่แคปซูลต่อวันครับก็เนื่องจากว่านะ
กดไหลย้อน ค่ะ
มันมี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น นะฮะแล้วก็ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น ทั้งคู่มันก็จะไปช่วย กด ที เอช สอง ให้มันลดลงไปนะครับไอ้ ที เอช สอง นี่แหละคือตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะฮะของกรดไหลย้อนนะครับเพราะอาการก็จะดีขึ้นด้วยเหตุนี้นะครับ ทีนี้น้ำมังคุดพอกินน้ำมังคุด ทีนี้วันละครึ่งซองนี่นี่คือผลจากการกินวันละซองนะครับในวันที่สิบห้าสิ่งที่ได้มาก็คืออ่าก็จะมี
ครับ
ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
อืม
โทษลดลงลดลงแต่มันลดลงน้อยกว่า ที เอช สอง นะครับลดลงน้อยกว่า ที เอช สอง ครับเพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วก็คือว่ามีสภาวะ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
มันจะลดอาการภูมิแพ้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองลดอาการอักเสบด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
คราวต่อมาครับ interleukin สิบเจ็ดนะ ลดลง ชัดๆเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอาการอักเสบที่เกิดขึ้นจาก interleukin สิบเจ็ด ที เอช สิบเจ็ดก็ก็ลดลงนะครับ
ครับ อืมฮึ
นอกจากนี้ ตัวสุดท้ายก็มี T T regulator เพิ่มขึ้นมันก็ควบคุม ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ไม่ให้มันเพิ่มขึ้น
ครับ
จนอาการผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นตัว T-reg ก็ช่วยจัดการตรงนั้นนะ
อืม
แล้วกรณีที่ ถ้าหากจะมีเชื้อเกาะกินอยู่ตามผนังลำไส้
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที่เพิ่มขึ้น ที เอช สิบเจ็ด ที่เพิ่มกรของกรณีกินแคปซูล
อ่าฮะ
แล้วก็ T regulator หรือ ที เก้า ที เอช เก้า ที่เพิ่มขึ้น
ตัวใหม่นะครับ
ตัวใหม่เนี่ยก็ไปช่วยจัดการกับเชื้อ H. pylori
อืม
เพราะอาการก็ดีขึ้นด้วยเหตุนี้
ครับแล้วไออาการระบบปลายประสาทอักเสบเป็นยังไงฮะ
ก็เริ่มค่ะเริ่มเริ่มขยับขยับลงมาแบบที่แช่น้ำเริ่มขยับลงมาเรื่อยๆหนูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ
ก็เริ่มขยับก็นี้ขยับมาเหลือตรงนี้อะค่ะ
คือแทนที่เดิมรู้สึกร้อนร้อน
แค่หัวเข่าค่ะ
ปวดแสบปวดร้อนจากหัวเข่ามันล่นลงไปเรื่อยๆเหมือนค่อยๆถอดถุงเท้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั้นลงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะอาจารย์สาเหตุเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เหมือนเราถอดถุงเท้านะ
ใช่ค่ะ
เพราะเวลาเป็นมันเหมือนใส่ถุงเท้ามันค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น หรือมันสมดุลขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะทำให้การไหลเวียนอะไรของเลือดดีขึ้น ซึ่งมันก็จะนำเอาสารอาหาร พวกวิตามินที่เราได้จากผักจากเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันจำเป็นสำหรับ เลี้ยงดูไอ้เส้นประสาทเราอะนะคะไปถึงตรงนั้น
ครับ
นะคะพอมัน เลือดไหลเวียนดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นแต่จริงๆอย่าแช่น้ำเย็นดีกว่านะมันจะหายเร็วขึ้น
อืม
อ๋อค่ะ
ให้เลิกเลิกแชร์ทุกวันนี้ดีขึ้นไปจนถึงไหนแล้วฮะตอนนี้
ตอนนี้หายแล้วค่ะ
ตอนนี้หายแล้วด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แช่น้ำแล้วค่ะ
ยาหมอก็ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทานค่ะทาน้เม็ดเดียวค่ะตอนเนี้ย
โอ คือ
ลุยงานเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อทานเม็ดเดียว
ค่ะ
อะไรเม็ดเดียวฮะ
สีเขียว
อ๋อทานสีเขียวเม็ดเดียวที่อยากได้หน้าสวยได้มาด้วยไหมฮะ
ได้ค่ะฝ้าหลุดค่ะ
อืม ฮะ
ฝ้าหลุดไปเกือบ
ฝ้าที่บ้านหลุดเหรอฮะ
ค่ะฝ้าที่หน้าค่ะ
อ๋อฝ้าที่หน้าหลุดนะฮะ หายไปด้วยเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นผลพลอยได้หรือว่าเป็นความ
เพราะว่าสีเหลืองตอนเย็นค่ะ
มีสีเหลืองตอนเย็นอีก
ค่ะหน้าหน้าก็เลยสวยฝ้าก็เลยหลุดค่ะ
เดี๋ยวสีเหลืองอาจารย์อะไรฮะไม่เห็นเคยบอกผม
อ๋อ
มีมีอีกมีอีกสีเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่ไอ้อะไรอะ ซีเบรส
อ๋ออีกสูตรหนึ่ง
ซีเบรส ครับก็เหมือนกับฮอร์โมนทางของพืชจากพืชนะครับก็ทำให้แน่นอนอ่ะตัวนั้นจะสวยเร็ว
อืม อืม โอ้อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้าดีกว่านะ
สวยเร็ว สวยเร็วสวยไว
<laughs> อ้าวยินดีด้วยครับ
แล้วก็ชีวิต คู่ก็สมบูรณ์ขึ้นด้วย
นี่นะฮะเอายินดีด้วยครับ